เทพตะวันโกรธจัดไล่ล่าพวกลูฟี่ พวกลูฟี่กำลังหนีออกจากดินแดนเทพกันอย่างเต็มที่ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับ คลิปนี้ครับเป็นการอัปเดต final ครับมังงะวันพีซตอนที่ 1128 ครับ ชื่อตอนอย่างเป็นทางการมีชื่อตอนว่า RPG ครับ เริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลยครับ ที่กลุ่มหมวกฟางสามารถที่จะเอาชนะเจ้าแมวตัวยักษ์ใหญ่ได้ครับ และตอนนี้เนี่ยทางด้านซันจิก็อุ้มนามิอยู่ครับซันจิเรียกได้ว่าเนียนๆอุ้มนามิอะไรกันไปครับซันจิบอกครับว่าถ้านี่เป็นความฝันนะ มันก็คงจะไม่มีพวกผู้ชายปรากฏตัวขึ้นมาหรอก อารมณ์ประมาณว่าถ้าเป็นความฝันของตัวซันจิเองเนี่ยคงจะได้แบบจูจีกับสาว2ต่อ2อะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะ ตัวนามิก็มีการบ่นซันจินะครับว่านี่ซันจินายกำลังฝันอะไรอยู่เนี่ยเอาละครับตอนนี้ครับซันจิที่อุ้มนามิอยู่นะครับก็บอกครับว่าถ้าอย่างนั้นนามิจังนะเรากระโดดลงไปข้างล่างเลยดีกว่าครับและแล้วซันจิก็กระโดดลงมาจากปราสาทครับซึ่งในจุดที่พวกเขายืนอยู่ก่อนกระโดดเนี่ยในจุดนั้นเนี่ยผมเลโก้เนี่ยมันก็แบบพังลงมาด้วยนะครับซันจิก็บอกว่าเกือบไปแล้วนะเนี่ยไอของพวกนี้เนี่ยมันพังอีกแล้วนะเรากระโดดลงมาทันพอดีเลยนะตัดมาที่ทางด้านโซโลลูฟี่แล้วก็อุซปที่ยืนอยู่ด้วยกันครับโซโลบอกครับว่าพอเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาจะอยู่ที่อีกด้านหนึ่งของเมืองครับและเขาก็ได้ยินเสียงดังเอะอะโวยวายครับและพอเขาตามเสียงมาตามต้นตอของความวุ่นวายมาเนี่ยเขาก็ได้พบเจอกับลูฟี่ที่จัดการกระต่ายยักษ์ไปแล้วนั่นเองครับส่วนทางด้านลูฟี่ครับก็มีการพูดคุยแล้วก็เหมือนกับบ่นอุซปนะครับลูฟี่บอกว่านี่อุซปฉันรู้ว่านายเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะเจ้าแมวสิงโตตัวนั้นได้นะอุซปโดยในตอนที่ลูฟี่พูดเนี่ยลูฟี่ก็มีท่าทีเหมือนกับผิดหวังในตัวอุซปนิดๆเหมือนกันนะผมที่ทำไมอุซปไม่สู้อะไรประมาณนั้นนะ แต่อุซปก็บอกกันว่าเขาเนี่ยเพิ่งตื่นนะผมพอตื่นขึ้นมาเนี่ยไอ้เจ้าแมวปีศาจตัวนั้นเนี่ยมันกำลังจะกินอุซปไปแล้วนะมันทำให้อุซปเนี่ยแบบตกใจมากเลยครับผมก็เลยเหมือนกับว่าไม่ได้อยู่ในสภาวะที่เตรียมพร้อมจะต่อสู้กับศัตรูอะไรประมาณนั้นนะและตอนนี้ครับอุซปก็พูดออกมาด้วยท่าทีมั่นใจครับเขาบอกว่าจากการตัดสินใจของฉันเองเนี่ยสิ่งที่เราสวมใส่อยู่เนี่ยดูว่าจะเป็นเสื้อผ้าของนักรบแห่งเอลบาฟนะแต่ฉันคิดว่าที่นี่เนี่ยคงไม่ใช่ดินแดนของเหล่าคนยักษ์เอลบาฟหรอกเพราะว่าขนาดเสื้อยังไงล่ะลองดูดิเสื้อพวกนี้เนี่ยมันเป็นขนาดไซส์คนปกติเลยนะแต่ก็มีการถกเถียงกันนิดนึงนะครับว่าเอ๊ะมันจะไม่ใช่ดินแดนของพวกคนยักษ์เอลบาฟจริงๆอย่างนั้นเหรออุซปก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเอางี้ดีกว่านะเราเนี่ยลองไปถามพวกชาวเมืองที่อยู่บริเวณนี้กันดีกว่าลูฟี่ก็ท่าทีตื่นเต้นเลยครับลูฟี่บอกว่าตัวเขาเนี่ยได้กลิ่นการผจญภัยซะแล้วล่ะครับส่วนทางด้านนามิครับก็รู้สึกว่าแหมทำไมเพื่อนๆเนี่ยถึงดูแบบคึกคักดูสนุกสนานเหลือเกินนะไม่คิดบ้างหรือไงว่าที่นี่เนี่ยมันลึกลับขนาดไหนนะหัดเป็นกังวลหัดระแวดระวังบ้างสิและอย่างหนึ่งที่นามิรู้สึกผิดสังเกตเลยคือที่นี่เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีขนาดกว้างใหญ่แต่มันไม่มีลมพัดผ่านเลยนั่นเองนะ ทางด้านซันจิพยายามที่จะปลอบใจนามินะครับว่าตัวซันจิเนี่ยจะคอยดูแลแล้วก็ปกป้องนามิเองครับและตอนนี้ครับพวกเขาเนี่ยก็กำลังจะไปหาชาวบ้านไปหาชาวเมืองเพื่อสอบถามรายละเอียดครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าสภาพแวดล้อมที่พวกลูฟี่กำลังเดินไปอยู่ครับผมถนนก็ดูแล้วสร้างจากเลโก้ครับพวกบ้านเมืองที่อยู่ข้างๆเนี่ยก็ดูแล้วสร้างจากเลโก้ด้วยกันทั้งนั้นเลยนะและพอพวกเขาเดินไปไม่ทันไรครับโซโลก็เริ่มสังเกตเห็นแล้วก็บอกเพื่อนๆนะครับว่าลองดูตรงนั้นสิมีใครบางคนกำลังมาด้วยล่ะทางด้านนามิและอุซปก็ตาม step นะครับผมพอเห็นอะไรท่าทางไม่ค่อยดีนะผมพอเห็นอะไรไม่ค่อยชัวร์นะครับออกอาการแปลกๆมานะนามิก็บอกว่าแหมรู้สึกไม่ค่อยชอบสถานที่ตรงนี้สักเท่าไหร่ครับส่วนอุซปก็บอกว่าเขาเนี่ยอยู่ดีก็รู้สึกเกิดอาการไม่สบายขึ้นมานะแต่ด้านลูฟี่ครับมีท่าทีตื่นเต้นครับเพราะว่าไอคนที่กำลังมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะผมแต่มันไม่ได้เป็นมอเตอร์ไซค์นะมันขี่ตั๊กแตนมา <laughs> ขี่ตั๊กแตนตัวยักษ์ใหญ่แว้นมาเลยครับตั๊กแตนนี่คือตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่กว่าพวกลูฟี่นะตั๊กแตนนี่ถ้ากะเล่นๆนะผมก็น่าจะตัวประมาณแบบสัก2เมตรได้นะครับส่วนในคนที่ขี่ตั๊กแตนอยู่นี่ก็ตัวใหญ่ขึ้นอีกครับผมตัวสูงราวๆ 3-4 เมตรได้เลยนะครับไม่ได้สูงเท่าคนยักษ์ครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นคนที่มันตัวใหญ่กว่าชาวบ้านชาวช่องทั่วไปกันพอสมควรนะลูฟี่ตั้งคำถามครับว่านายเป็นใครกันแน่แล้วที่นี่ที่ไหนแล้วนายรู้หรือเปล่าว่าพวกเพื่อนของฉันอยู่ที่ไหนทางด้านคนขี่ตั๊กแตนนี้ครับก็บอกว่านี่พวกนายเนี่ยมีคำถามเยอะแยะเลยสิเนี่ยแต่ต้องขอโทษด้วยนะฉันเนี่ยไม่ได้มีเวลามากมายที่จะมาคุยกับพวกนายหรอกคุณลุงขี่ตั๊กแตนบอกต่อไปครับว่านี่พวกนายฉันจะบอกอะไรให้นะสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันเป็นของท่านเทพตะวันส่วนตัวฉันเองเนี่ยก็เป็นข้ารับใช้ของอิสกัสเจ้าแห่งปราสาทบิ๊กสไตล์กลุ่มหมวกฟางก็เลยถามว่าฮะอะไรนะในปราสาทนั้นเนี่ยมีคนอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอแต่คุณลุงก็บอกว่าไอ้ที่พูดมาเนี่ยไม่ใช่คนหรอกนะผมหมายถึงแมวนะ ทางด้านลูฟี่ก็รู้ตัวเองนะครับว่าเพิ่งจะจัดการแมวยักษ์ไปนะครับลูฟี่กำลังจะกล่าวขอโทษนะครับผมที่ไปเล่นงานแมวยักษ์นะครับแต่ด้านลูฟี่เนี่ยยังไม่ทันได้พูดออกมาครับผมโดนปิดปากไว้ก่อนนะครับต้องรีบปิดปากลูฟี่เอาไว้นะไม่งั้นนะผมไปพูดอะไรซี้ซั้วออกมาเดี๋ยวเพื่อนๆจะซวยเอานะคุณลุงขี่ตั๊กแตนบอกต่อไปครับว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นดินแดนเทพเจ้าและตอนนี้เนี่ยคุณลุงเขาต้องรีบเดินทางเพื่อไปให้อาหารเม่นที่ถูกเรียกว่าท่านเทพเข็มแต่เขาบอกว่าในขณะที่เขากำลังทำหน้าที่อยู่เนี่ยมันก็มีเหตุการณ์น่าเหลือเชื่ออย่างหนึ่งเกิดขึ้นครับนั่นก็คือกระต่ายยักษ์เทพหูเนี่ยถูกไฟคลอกตายไปซะแล้วนะไอการที่ถูกไฟคลอกตายก็ไม่ใช่ฝีมือใครที่ไหนครับผมฝีมือไอลูฟี่อยู่ดีนั่นเองนะคุณลุงขี่ตั๊กแตนบอกต่อไปครับว่านี่ถ้าเกิดว่าพวกนายหิวเนี่ยก็เข้าไปในเมืองไปหาอะไรกินได้เลยนะแต่มีเรื่องหนึ่งที่ฉันต้องเตือนไว้นะทางฝั่งตรงข้ามของปราสาทเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ห้ามไปเด็ดขาดลูฟี่ก็ถามว่าทำไมถึงห้ามไปล่ะคุณลุงขี่ตั๊กแตนบอกครับว่า ที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นวิหารของท่านเทพตะวันนั่นเองครับท่านเทพตะวันเนี่ยอยู่ในพื้นที่บริเวณนั้นแล้วก็จะมีทหารที่แสนดุร้ายเนี่ยคอยดูแลแล้วก็คุ้มกันพื้นที่ตรงนั้นอีกด้วยไม่มีใครเคยรอดชีวิตกลับมาได้เลยหลังจากที่ย่างกรายเข้าไปในวิหารเทพพอได้ยินมาถึงตรงนี้ครับนามิรีบห้ามคุณลุงนะครับว่าคุณลุงอย่าพูดอะไรไปมากกว่านี้นะแต่ไม่ทันแล้วครับผมเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเข้าหูลูฟี่เต็มๆไปแล้วครับลูฟี่รีบวิ่งแจ้นไปยังทิศทางที่คุณลุงเขาห้ามนั่นแหละครับในขณะที่ลูฟี่วิ่งสับตีนแตกนะครับเพื่อนๆก็พยายามห้ามลูฟี่นะครับทั้งนามิอุซปซันจิห้ามลูฟี่กันใหญ่ครับส่วนทางด้านอุซปครับผมก็มีการพูดคุยกับคุณลุงขี่ตั๊กแตนนะครับว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคุณลุงส่วนนามิก็บอกว่าตัวเธอเนี่ยต้องขอโทษสำหรับทุกอย่างด้วยคุณลุงขี่ตั๊กแตนก็งงๆนะครับว่าไอขอบคุณนะเข้าใจแต่ขอโทษนี่คือมึงขอโทษกันเรื่องอะไรนะ ส่วนด้านโซโลเองเนี่ยผมก็มีท่าทีที่แบบตื่นเต้นเหมือนกันครับผมเรียกได้ว่าแม้ถ้าจะได้เจอทหารที่ดุร้ายเนี่ยโซโลพร้อมเจอพร้อมต่อสู้ด้วยอยู่แล้วนะโซโลก็เลยโดนซันจิบ่นนะครับว่านี่โซโลนายเนี่ยเป็นเหมือนกับลูฟี่นะพอลูฟี่มีท่าทีแบบนั้นเนี่ยนายเองก็ทำตามลูฟี่ตลอดเลยนะหัดทบทวนการกระทำของตัวเองบ้างสิทางด้านลูฟี่ก็ตะโกนออกมาครับว่าตัวเขาเนี่ยได้กลิ่นการผจญภัยออกมาแล้วครับพวกทหารดุร้ายอยู่ไหนอยากเจอนะครับผมพระเจ้าอยู่ไหนเทพอยู่ไหนอยากเจอครับทางด้านเหล่าลูกเรือก็ยังคงวิ่งไล่ตามลูฟี่ต่อไปครับลูฟี่ที่วิ่งวิ่งอยู่นะครับผมและแล้วเซอร์ไพรส์ครับเพราะในจุดที่ลูฟี่วิ่งไปเนี่ยอยู่ดีลูฟี่ก็ชนกับอะไรบางอย่างครับเป็นการชนกับพื้นที่เปล่าๆครับผมแต่ดูว่ามันเหมือนกับเป็นการชนกับกระจกที่อยู่เบื้องหน้าครับแล้วกระจกที่อยู่เบื้องหน้าเนี่ยมันก็เกิดรอยแตกร้าวครับผมเราก็จะเห็นว่าท้องฟ้าหรือแม้แต่เมฆครับผมก็เกิดรอยแตกร้าวไปด้วยนะรอยแตกร้าวอย่างน่าประหลาดที่เห็นนี้ทำให้คนในกลุ่มหมวกฟางตกใจครับส่วนพวกชาวเมืองที่เห็นรอยแตกร้าวเนี่ยก็ตกใจกันไปตามๆกันครับพวกชาวเมืองกำลังตกใจครับว่าเมืองของเขาเนี่ยจะถูกทำลายหรือเปล่าครับแต่แล้วเราก็ได้ค้นพบความจริงครับเพราะในจุดที่มันแตกร้าวเนี่ยพอโผล่ออกไปนะครับผมก็ปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยเหมือนกับอยู่ในกรงอยู่ในกล่องอีกทีหนึ่งนั่นแหละครับแล้วในเมืองที่พวกเขาอยู่เนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นสภาพแวดล้อมที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเมืองเลโก้แล้วก็มีกระจกล้อมรอบให้มันสะท้อนภาพไปมาให้เมืองมันดูกว้างใหญ่นั่นเองครับเพราะว่าเขาพังประตูออกมาจากลูกกรงครับพวกเขาก็พบเจอว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในห้องขนาดแบบยักษ์ใหญ่กันแบบสุดๆเลยล่ะครับทางด้านโซโลครับพอเห็นบรรยากาศห้องเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะไม่ได้เหมือนกับอยู่ในเรือของพวกคนยักษ์เอลบาฟเลยนะลูฟี่ก็บอกว่าใช่แล้วครับเรือของพวกคุณลุงคนยักษ์เนี่ยไม่ได้มีห้องแบบนี้ซะหน่อยนะแถมไอ้กรงเหล็กนี้เนี่ยมันอะไรกันแน่เนี่ย ทางด้านซันจิก็บอกครับว่ากับสภาพแวดล้อมแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยถูกจับมาเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็เอามาถูกขังไว้ในกรงขนาดใหญ่ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับแต่ทางด้านนามิก็บอกว่าเฮ้ยมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอไม่น่าใช่นะและแล้วครับตอนนี้พวกกลุ่มหมวกฟางก็ได้ยินเสียงพวกเพื่อนของเขาครับชอปเปอร์นั่นเองครับชอปเปอร์ก็มีการตะโกนออกมานะครับว่านั่นเสียงอะไรนะนั่นพวกเพื่อนของฉันอย่างนั้นเหรอช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยก็คือดูเหมือนว่าตัวชอปเปอร์เนี่ยจะถูกจับขังไว้คนละที่กับพวกลูฟี่ครับชอปเปอร์เนี่ยถูกจับขังไว้นอกกรงอะไรประมาณนั้นครับแต่นะครับผมในเวลานี้ครับตัวชอปเปอร์เนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือจากเหล่าเพื่อนๆกลุ่มหมวกฟางแล้วนั่นเองครับชอปเปอร์ก็ร้องห่มร้องไห้ด้วยความดีใจนะครับว่าเขาเนี่ยได้พบเจอกับเหล่าเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วครับเขาคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยจะต้องตายแล้วซะอีกครับชอปเปอร์เนี่ยโดนปลอกคอสวมอยู่ครับแล้วคือปลอกคอมันแข็งมากมันแน่นหนามากครับชอปเปอร์เอาไม่ออกครับแต่คือตอนเนี้ยปลอกคอของชอปเปอร์เนี่ยครับผมก็ถูกโซโลช่วยเอาออกให้แล้วนะทางด้านนามิก็ปลอบชอปเปอร์ครับแล้วบอกว่าชอปเปอร์เนี่ยน่าสงสารจังเลยนะแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วนะและฉันจะบอกอะไรให้นะชอปเปอร์เธอเนี่ยติดหนี้ฉันแล้วนะชอปเปอร์ <laughs> ชอปเปอร์นี่งงเลยครับทางด้านอุซปที่มีการสำรวจห้องครับอุซปก็สังเกตเห็นครับว่าในห้องนี้เนี่ยมันมีเสื้อผ้าขนาดเท่ากับคนปกติทางที่มันอยู่ในห้องขนาดยักษ์ใหญ่ครับตัวอุซปก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยครับเหมือนกับถูกทำเป็นเหมือนกับตุ๊กตาครับผมที่จะมีการเปลี่ยนทรงเปลี่ยนเสื้อนะครับและถ้าเรื่องนี้เนี่ยเป็นฝีมือของเทพตะวันเนี่ยนั่นแปลว่าเทพตะวันเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีฝีมือละเอียดละอ่อนอะไรประมาณนั้นครับเพราะว่าสามารถที่จะตัดชุดไซส์มนุษย์ได้อะไรแบบนี้นะส่วนทางด้านลูฟี่ครับที่ทำการสำรวจห้องอยู่เหมือนกันเนี่ยลูฟี่ก็เห็นว่าในห้องนี้เนี่ยมันมีบล็อกเลโก้เนี่ยครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับทางด้านโซโลก็บอกครับว่าไอ้บล็อกเลโก้ที่ลูฟี่เห็นอยู่เนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่ใช้สร้างแผ่นดินที่อยู่ในกล่องนั่นแหละตอนนี้พวกกลุ่มหมวกฟางหันหน้ามองกลับเข้าไปในกล่องที่พวกเขาเพิ่งออกมาครับและพวกเขาก็ได้เห็นครับว่าพวกเขาเนี่ยสามารถมองทะลุเข้าไปในกล่องได้ครับคือเหมือนกับว่าเป็นกระจกที่มองเห็นด้านเดียวนะคือถ้าคนภายนอกมองเข้าไปเนี่ยมองเห็นได้ครับแต่ถ้าคนภายในเนี่ยจะมองออกมาเนี่ยมันจะทึบแสงมันจะมองทะลุออกมาไม่ได้นั่นเองนะพอเห็นแบบนี้ครับซันจิรีบเสนอไอเดียให้กับนามิจังเลยครับว่านี่นามิจังเดี๋ยวฉันเนี่ยขอไปทำความสะอาดห้องนอนผู้หญิงให้ในครั้งหน้านะนามิก็รู้ทันทีครับว่าซันจิหมายถึงอะไรครับนามิก็บอกว่าอย่าคิดที่จะเอากระจกพวกนี้เนี่ยไปวางไว้ในห้องผู้หญิงเด็ดขาดนะ และซันจิก็โดนนามิถีบหน้าไปหนึ่งดอกครับเป็นมุกตลกตลกนะทางด้านโซโลบอกครับว่าไอ้เจ้ายักษ์ตัวนี้เนี่ยคงนิสัยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับเพราะมันได้ทำการสร้างดินแดนที่สร้างด้วยบล็อกนี้ขึ้นมาครับแล้วก็เอาทั้งคนแล้วก็ทั้งสัตว์เนี่ยเอาไปอาศัยอยู่ในดินแดนแห่งนี้นั่นเองครับอุซปก็บอกว่านั่นแหละครับเป็นสิ่งที่น่ากังวลครับอุซปก็ยังมีความลังเลนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเอลบาฟแล้วอย่างนั้นเหรอพวกเราเนี่ยอยู่ในบ้านของพวกคนยักษ์ที่อยู่ในดินแดนแห่งคนยักษ์แล้วอย่างนั้นเหรอ แต่นามิก็บอกว่าเรื่องตรงนี้เนี่ยมันยังไม่แน่ไม่นอนยังด่วนสรุปไม่ได้ครับแต่สิ่งที่เราแน่ใจได้ในตอนนี้เลยเนี่ยนั่นก็คือการกระทำของคนยักษ์ที่มากระทำแบบนี้กับเรานั่นแหละชอปเปอร์บอกว่าพวกเราเนี่ยต้องออกไปดูข้างนอกกันก่อนครับดูว่าคนอื่นๆอยู่ที่ไหนครับแล้วก็หาทางหนีออกจากที่นี่ให้ได้ก่อนที่คนยักษ์จะกลับมานะทางด้านอุซปบอกว่านี่เอาอย่างนี้ไหมล่ะเราเนี่ยกลับไปที่เมืองกันก่อนไหมทำการรวบรวมข้อมูลก่อนแล้วพวกเราเนี่ยก็ไม่ควรที่จะไปสร้างความขัดแย้งสร้างปัญหากับพวกคนยักษ์นะรู้หรือเปล่าลูฟี่เพราะฉะนั้นลูฟี่นายเนี่ยอย่าทำอะไรแปลกๆอย่าทำอะไรแผลงๆนะแต่ดูว่าไม่ทันแล้วครับผมลูฟี่กำลังจะซัดกับงูยักษ์ครับอยู่ดีๆก็มีงูยักษ์ตัวใหญ่โผล่ขึ้นมาซะแล้วครับอุซปหันไปเห็นนามิหันไปเห็นครับผมตกใจตาถลนออกจากเบ้าเลยครับลูฟี่บอกว่าเน่อุซปเดี๋ยวฉันเนี่ยจะซัดมันให้ลอยไปเลยได้ไหมเนี่ยอุซปอุซปก็บอกว่าโอ้ยจัดการมันเลยลูฟี่ส่วนด้านนามิครับตอนนี้เนี่ยอยู่บนโต๊ะนะครับและนามิเนี่ยพอมองลงไปด้านล่างครับผมก็ปรากฏว่าเธอไม่สามารถลงไปด้านล่างได้ครับเพราะมันมีหนูหลายต่อหลายตัวเนี่ยอยู่ที่ด้านล่างดักรอไว้อยู่แล้วนะและแล้วครับตอนนี้ก็มีอีกายักษ์โผล่ปรากฏตัวขึ้นมาเพิ่มเติมซะด้วยครับนามิกำลังตกใจนะครับว่าไอสัตว์ยักษ์เหล่านี้เนี่ยมันเป็นทหารที่คอยปกป้องรักษาวิหารเทพอย่างนั้นเหรอส่วนทางด้านลูฟี่ครับที่กำลังเผชิญหน้ากับศัตรูครับลูฟี่บอกว่าเขาเนี่ยเพิ่งกินกระต่ายยักษ์ไปครับเพราะฉะนั้นสำหรับศัตรูเหล่านี้เนี่ยลูฟี่สามารถซัดให้ปลิวกระเด็นไปไกลได้อย่างเต็มที่เลยครับเพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องเก็บไว้กินเลยนะ เพิ่งจะกินมาเมื่อครู่นี้ครับแล้วตอนนี้ครับภาพตัดมาครับผมเราก็จะเห็นว่ามีคนยักษ์เนี่ยกำลังค่อยๆเดินมาที่ห้องครับคือเหมือนกับว่าคนยักษ์เนี่ยได้ยินเสียงเอะอะโวยวายออกมาจากห้องอะไรประมาณนั้นครับโดยคนยักษ์ที่เราเห็นเนี่ยจะเห็นว่าแบบตัวสูงสูงมากนะครับผมคือตัวผอมก็จริงอยู่แต่สูงจัดเลยนะสวมหัวกะโหลกสัตว์ถือไม้เท้าที่มีสัญลักษณ์เป็นพระอาทิตย์แล้วก็มีโล่ที่มีสัญลักษณ์เป็นพระอาทิตย์ซะด้วยครับเจ้าคนยักษ์คนนี้เปิดประตูเข้ามาก็พบเจอกับความชุลมุนวุ่นวายครับเพราะว่าพวกกลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็กำลังต่อสู้กับพวกสัตว์ยักษ์นั่นเองครับเนี่ยทั้งลูฟี่โซโลนะครับผมต่อสู้กับอีกายักษ์ต่อสู้กับงูยักษ์ครับคนยักษ์ตัวนี้เป็นเทพตะวันนั่นเองครับพอเห็นภาพที่แบบว่าโอ้โหกำลังชุลมุนวุ่นวายแถมไฟจากเตาผิงก็กำลังลุกไหม้ลามในห้องด้วยนะเจ้านี่ก็บอกว่าโอ้ยทำอะไรกันเนี่ยนี่พวกแกทำอะไรกับวิหารเทพของฉันเนี่ยทางด้านอุซปครับพอเห็นคนยักษ์เปิดประตูเข้ามาครับผมอุซปก็รู้สึกว่าสถานการณ์เริ่มเลวร้ายแล้วครับอุซปบอกว่าลูฟี่ตอนนี้เทพตะวันกลับมาแล้วนะพวกเรารีบหนีกันก่อนดีกว่าแต่ในจังหวะนี้เองครับทั้งลูฟี่และโซโลเนี่ยก็สามารถที่จะจัดการศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าได้ครับโซโลสามารถจัดการอีกายักษ์ได้ครับส่วนลูฟี่ก็ใช้ท่าปืนขาวยางยืดในการซัดงูยักษ์สมอบกระแตตุ๋ยไปเลยครับโดยท่าโจมตีของลูฟี่เนี่ยเป็นการใช้ฮาคิราชันขั้นสูงซะด้วยครับเพราะลูฟี่โจมตีไปเนี่ยมันก็จะมีประกายฮาคิสายฟ้าสีดำปะทุออกมานะ ตอนนี้ครับพวกกลุ่มฟางรีบเข้าไปซ่อนตัวในกล่องเหมือนดังเดิมครับพอพวกเขาเข้ามาในกล่องไม่ทันไรครับพวกเขาก็ได้พบเจอกับแมวยักษ์ตัวเดิมที่พวกเขาเพิ่งเล่นงานไปจากตอนที่แล้วนั่นแหละครับแน่นอนครับว่าเจ้าแมวยักษ์ตัวนี้ครับยังคงโกรธพวกกลุ่มฟางที่ไปเล่นงานมันจากตอนที่แล้วครับเจ้าแมวยักษ์เนี่ยพุ่งตัวเข้ามาจะมาเล่นงานพวกกลุ่มหมวกฟางครับแต่นั่นนะครับผมเจ้าแมวยักษ์ตัวนี้ก็โดนพวกกลุ่มหมวกฟางเล่นงานกลับไปซะจนหัวปูดโนยนะ แล้วเจ้าแมวยักษ์ตัวนี้เนี่ยก็กลายเป็นพาหนะให้พวกกลุ่มหมวกฟางไปซะแล้วครับชอปเปอร์ที่ฟังภาษาแมวเข้าใจเนี่ยชอปเปอร์บอกว่าไอ้เจ้าแมวตัวนี้เนี่ยพูดออกมาว่าให้จำไว้เลยนะจะไม่ลืมความแค้นครั้งนี้เลยนะส่วนด้านนามิครับเธอบอกว่าในสถานที่แห่งนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่ดูแล้วมีมูลค่าเป็นเงินเป็นทองเลยครับแต่นามิพบเจออะไรบางอย่างครับสิ่งที่นามิหยิบขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับเป็นแผนที่ครับผมโดยซันจิก็บอกว่ามันเป็นพิมพ์เขียวของดินแดนแห่งบล็อกแห่งนี้ครับทางด้านโซโลก็เตือนเพื่อนๆนะครับว่าไอ้เจ้าคนยักษ์เนี่ยมันใกล้เข้ามาแล้วนะเราจะเห็นว่าเทพตะวันนั้นมีท่าทีโกรธกลุ่มหมวกฟางกันแบบสุดๆครับก็มีการตะโกนออกมาว่าเฮ้ยพวกแกกล้าดียังไงวะเนี่ยมาทำลายดินแดนของฉันเนี่ยฮะลูฟี่ก็บอกเพื่อนๆนะครับว่าให้ยึดแมวไว้แน่นๆครับเราจะวิ่งตรงไปเลยเราจะทำลายกระจกนั้นออกไปสู่กำแพงด้านนอกในตอนที่เทพตะวันไล่ตามพวกกลุ่มหมวกฟางไปเนี่ยครับพวกชาวเมืองที่อยู่ในเมืองเลโก้เนี่ยก็เงยหน้าขึ้นมาเห็นเทพไล่ตามพวกกลุ่มหมวกฟางเนี่ยนะ <laughs> พวกชาวเมืองนี่ก็ตกใจกันยกใหญ่ครับที่เห็นว่าเทพกำลังโกรธเกรี้ยวกันถึงขีดสุดครับในช่วงท้ายของตอนนี้เทพตะวันก็บอกกับพวกกลุ่มหมวกฟางว่าฉันเนี่ยจะไม่ปล่อยให้พวกแกหนีไปไหนพ้นหรอกนะแล้วก็เป็นการจบเรื่องราวตอนล่าสุดแต่เพียงเท่านี้ครับอ่ะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อไปครับว่าในตอนหน้าครับถ้าหนีออกจากห้องนี้ได้ครับตกลงแล้วพวกกลุ่มฟางเนี่ยอยู่ที่ดินแดนแห่งไหนกันแน่นะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะและนอกจากนี้ครับเพื่อนๆยังสามารถสนับสนุนอุดหนุนเพจเราได้อีกหนึ่งช่องทางในการซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายนั่นเองครับก็ tie-in เองขายเองนักเลงพอครับถุงละ199 บาทซื้อ3ถุงส่งฟรีไปเลยจ้าอร่อยแท้แน่นอนครับเพราะว่าเราคัดมาให้แล้วนะยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ